นี่ ตั้งเลยนะครับ เปิดเปิดเปิดฝาเปิดฝา ครับเครื่องแกงของเราก็จะมีนี่นะครับพริกแห้งนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับ เทลงไป ตามด้วยข่านะครับซีเว่น ตะไคร้ รากผักชีแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นี่ ส่วนหอมกับกระเทียมนี่ใส่ทีหลังนะครับ เดี๋ยวตำก่อนนะครับ นี่พอหยาบประมาณนี้นะครับก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ผงขมิ้นนะครับ นี่ หอมกับกระเทียมนะครับใส่ลงไปเลย ตำ นี่ความละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ นี่ละเอียดประมาณนี้นะครับนี่ ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ texture ของเครื่องเทศนะครับ นี่เราก็จะปรุงรสนะครับนี่พริกแกงใส่ลงไปเลย น้ำเปล่านะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น ผงลำผงลำ ผงลำใส่นิดหน่อยนะครับ คนอนะครับ น้ำล้างครกใส่ลงไปเลย ซอสหอยซอสหอย นิดหน่อย ซอสฝาเขียว อ๋อสักหน่อย น้ำมันพืชนะครับนิดหน่อยนะครับเพิ่มความหอมนะครับ นี่ก็คลุกเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีไก่นะครับนี่อันนี้เป็นเป็นกระดูกไก่แล้วก็ ไก่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตับไก่เครื่องในไก่นะครับแล้วก็เนื้อไก่ เมื่อกี้เราแยกนะครับเพื่อการรับประทานของเราก็จะได้อรรถรสที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ตะไคร้ข่า ใบมะกรูดซอย ไปเลย กระทะใหญ่มากนะครับเต็มหม้อเลยนะครับนี่ ไปเดี๋ยวไปตั้งเตานะครับ นี่ ตั้งเลยนะครับ ปิดฝาไว้ เปลี่ยนฝาเปลี่ยนฝา นี่ ดีครับ นี่เราเปิดดูนะครับ รอบแรก ผ่านไปแล้วยี่สิบนาที อืม อันนี้เป็นไก่บ้านไก่ตีนะครับมันจะออกเหนียวหน่อยเราต้อง อันนี้น้ำก็เริ่มจะแห้งๆนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะครับ นี่หืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองเอาชิ้นไก่มาชิมดูก่อนว่ามันเปื่อยขนาดไหนแล้ว นี่เติมน้ำลงไปอีกนะครับ น้ำหมดชุดนี้แห้งชุดนี้ก็กินได้นะครับ เราก็จะใส่ เติมไฟอีกนะครับ อ่ะปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ รอให้น้ำแห้งอีกรอบนะครับ ผ่านไประยะเวลานานแล้วนะครับ เปิดเปิดเปิดฝาเปิดฝา อืม อืม นี่น้ำเหือดแล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับใบมะกรูด เพิ่มความหอม อันนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่อืม ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ใบกะเพรานิดหน่อยนะครับ ไปตักไปกินได้เลยนะครับนี่ตักใส่ถาดไป นี่ เรียบร้อย มาบดเจ็บเข้ามานี่ มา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  เนี่ยปล่อย ไข่ต้มไหม
นี่ไม่เอาเหรอ แบ่งกันคนละครึ่งก็ได้
ฝั่งนี้หยอดน้ำปลานะแป๊บนึง ฝั่งไม่หยอด ก็ขึ้น
หยอกหมดเลยก็ได้
หืม
น้ำปลา
ทำไม
หยอกหมดเลย
ทำไมอ่ะ หรือว่ากินเค็มอีก
ไม่ใช่หมกต่อ
อันนี้ไม่หยอดที่หลัง น้ำปลามันจะได้หอม
อืม
ตอนทำไม่ได้ใส่เนี่ย ที่แลเป็นเนื้อเลยจะเป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อนี่เนี่ย เลย ไอ้กระดูกไว้ต่างหากไง มันก็จะได้กินง่าย
อ๋อ แบบไม่ให้ติดกันอย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่ส่วน
ให้แยกกัน
เนื้อ
เอาเลยเอาเลยจ้ะ
ถ้าสับไปเราต้องแทะด้วยไง
อ๋อ
อันนี้เราก็
แล่ออกก่อนใช่ไหม
อืม อันนี้กระดูกเราไม่ต้องแทะเอ้ยเราก็แทะแต่กระดูก
เนื้อก็มีชิ้นเนื้อเลย
ใช่ ตับไก่บ้านกับตับไก่ตับไก่ฟาร์มไม่เหมือนกันนะ
ไม่อ่ะ
มันจะ มันจะแข็งกว่ากัน
อืมไม่เอาอ่ะไม่เอา
เห็นไหมความนิ่มความอะไรมันแตกต่างกันอืม
แต่มันก็กินได้เหมือนกันใช่ไหม
อืมครับ
เมื่อเมื่อวานที่เรากินอ่ะนะ
ใช่ ทำตั้งแต่ตีเลยนะตีห้าหกโมง
อืม
ตีห้าครึ่ง อืมจะกินกี่โมงเนี่ยเก้าโมงสิบห้า อืม นาน ที่บอกว่าต้องต้มกลางค่ำกลางคืนระวังร่วงนะเห็นไหม ทำข้ามคืนไว้แล้วก็ตอนเช้า
อืมอย่างนั้นน่าจะดี
มันจะอร่อย เราไม่บริจาคมานานยังปล่อยบริจาคเลือด
นานแล้วดิ
เราไปเลยกินข้าวหิวข้าวไปกินข้าวบ้านงาน น้องๆแม่ก็ไปบ้านงาน
อืม
แม่ลองท้องไข่เลยแล้วก็ไปกินข้าวบ้านงานไง
อืม
กินบ่ได้กินยาก่อนเลย
อ๋อ
ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็นี่เขย่าไก่ ตุ๋นนานมากนะครับไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงนะครับ ไปสวัสดีครับกดซับให้ด้วยนะครับ